สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีพี่ป้าน้าอาสุขูสุขคนล่ะครับ อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับผม นุ่มร้อง น้ำสู่เขาช่องนุ่มบนค้นสาแก้วอยู่แล้วครับเมื่อนี้พามาดู กับดักปลาไหลครับผม อีจู่ปลาไหลนะครับผมรอบปลาไหล แล้วก็ใส่กับดักหนูไว้สามหลังครับพี่น้องกับบ่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับเมื่อนี้รอบที่สองแล้วครับใส่ไว้สองคืนนะครับ คืนแรกก็ได้ไปตัวเดียวเองครับพี่น้อง อีจูแปดหลังครับผมเหยื่อ ของเฮากับเหยื่อสูตรเด็ดอยู่นะครับคันบ่ได้รอบนี้ก็คือถือว่า บ่มีปลาไหลนะครับบ่มีปลาไหลแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเหยื่อมันก็โอเคอยู่นะครับ ก็สิหาหายไปห้างไปสักพักหนึ่งนะครับ ค่อยมาใส่ไม้ล่องเบิ่งนะครับพี่น้องไปไปดูน้ำกันเลยครับว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับมื้อนี้ ไปครับผม ขางคล้องเพิ่นปลูกกล้วยครับกล้วยงามครับ หัวปีกับหลายหัวครับเพิ่นบ่มาตัดนะครับ พี่น้องหลายมากเลยครับ เยอะมากกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ ไปไปดูกับดักกันก่อนครับผมสามหลัง กับดักของเรา จะทำงานไหม โอ้หลังแรกบ่โดนเลยครับนี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผม ไปเบิ่งอีกสองหลังครับอยู่ ขางข้องขางตะลิงนะครับผม ผมเห็นห้อย ขวดนะครับผม ห้อยหาอยากหากินน้ำขังฟังบ่รู้ว่าจนฟ้อนหรืออีเห็นนะครับหรือว่าหนูนะครับพี่น้องดักไว้ซื้อดอกครับสองหลังครับพี่น้อง รับชมน้ำกันครับผม โอ้ยโบราณครับอยู่ผุดหลังหนึ่ง เบิ่งหลังพี่ครับผมอีกหลังหนึ่งอยู่พี่ นี่ครับ ห้อยเขามาขวัดนะครับขวัดหากินน้ำขังฟังนะครับพี่น้อง บ่มาเมื่อนี่ นี่เป็นจังได ไปเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง หลังนี้เหยื่อกระโพดครับใส่เหยื่อกระโพดไว้ โอ้ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เมื่อนี้บ่มาครับผมบ่มาก็ต้องเก็บแล้วครับผมเพราะว่าสิเก็บอีจู่ เก็บเอ่อดักปลาไหลแล้วนะครับพี่น้อง บ่คุ้มค่ามากนะครับสามหลังหนึง เดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่ครับผมมีโอกาสด้วยดีพุ่นแหละ ว่ามันสิเข่าบ่เข่าเลยครับพี่น้องมือนี่ ไปไปดูอีจูครับผม ไปเบิ่งอีจูหลังแรกครับผม โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง บ่มี บ่มีปลาไหลแล้วครับผม นี่ครับบ่มีหยังครับผม ไปหลังต่อไปครับ ไปหลังต่อไปครับผม แมงตับเต่าครับสามตัวครับพี่น้อง แมงตับเต่า บ่หมานครับบ่ถือครับหลังที่สองก็ได้ ไปเดี๋ยวชมหลังต่อไปครับผม เบิ่งทำเลครับพี่น้อง ปลาหญ้าหวานครับข้างคลองครับพี่น้อง หนามีมากเลยครับผม สงสัยเซตเบ็ดเบิดเหรอครับ เบ็ดเพราะว่าเพื่อนบ้านเยอะนะครับแถวนี้เขา ขามมาตัดอ้อยนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ตัดอ้อยกันนะครับ เพื่อนบ้าน ขี่เมียของเฮานะครับ พี่น้อง เขาก็หาอยากหากินที่เขานะครับ เขาก็ได้ สงสัยหมดครับผม ไปกระลุนกันไปเรื่อยครับผม เพื่อจะยักตัวยักแต้มเนาะครับ เออมีความหมัน มิดสดี ฮะ ไปต่อครับผม ถือครับพี่น้อง เงียบปิด ไปกันต่อครับผม ไปครับพี่น้อง หลังต่อไป มือนี้เขามายามข้างในก่อนนะครับ พี่น้องพี่ห้อง ที่ผมถ่ายทำให้ดูนะครับ ข้างนอก เดี๋ยวค่อยออกไปดูน้ำกันอีกนะครับ พี่น้อง ว่านก็ได้อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้องปลาไหล โอ้ยเบาบิมบิม น้องเอ้ย มันมีหรอครับปลาไหลเบิดเหรอผมว่า ไป เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับผม มาหอดอีกไม้แล้วครับพี่น้อง กลับไปลุ้นชมน้ำกันนะครับ ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ แถวนี้ก็ได้ ว่าออกมาจากข้างในแหละครับ ข้างในพูนครับ กลับมาชมอยู่ข้างนอกบ้างเมืองนะครับ ผมเมื่อวานก็ได้อยู่ข้างนอกครับแต่ว่าได้อยู่พุ่นนะครับ เป็นหลังแรกอยู่พุ่นนะครับ ผมยามอยู่บ้านนี่อยู่พุ่น แล้วก็เข้ามานี่แล้วก็ออกไปพุ่นนะครับเมื่อนี้ผมไปพุ่นก่อนนะครับ แล้วค่อยออกมาพีนะครับ พี่น้อง ไปลุ้นชมน้ำกันครับผม หากินกับฝืดเครื่องหรอพี่น้องเอ้ยหายังก็ได้ สู่ชีวิตกันไปเรื่อยๆครับผม คนหาอยากหากินกันหลายครับช่วงนี้ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีครับบ่มีเงินซื้อครับพี่น้อง เบาวิม โอ้ปลาซิวสามตัว ไปไปดูอยู่ตรงคลองครับพี่น้อง ตรงคลองสองหลังครับผม